สวัสดีทุกคนด้วยนะครับว่าอยู่กับผม Zeronfex อีกแล้วตอนนี้อยู่ในเกม Worldbox ซึ่งวันนี้ผมจะเป็นพระเจ้า ใช่ อ่าฮะโลกนี้อยู่ในกำมือผมแล้ว แล้วก็ขอแสดงความยินดีคนที่มาเกิดในโลกนี้ของผมได้แล้วผมมีตัวเอกในโลกนี้ เอาทำไมมันใกล้ตายแล้ว นี่เพื่อนผมเองโชว์ โอ้ ไม่โดนแล้วใกล้ตายแล้วฮิวก่อนฮิวก่อนจะตายไม่ได้นี่คือตุพระเอก จะต้องยืน ดำรงอยู่ไปจนสี่พันปี จะอยู่ถึงไหมวะสี่พันปีถึงเลยเนาะ นี่นี่นี่ เราจะตั้งชื่ออาณาจักรนี้ว่าอะไรดี เดี๋ยว นี่อาณาจักรรุ่งเรืองแล้วก็มีหลายอาณาจักรด้วยหวังว่าจะไม่โดนยึดนะ แป๊บนึงแป๊บนึงขอปรับให้มันดูง่ายๆก่อน ว่าเขตแดนมันอยู่ตรงไหน นี่นะ ซึ่งผมจะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องผมตั้งชื่ออาณาจักรนี้เป็น ชื่อ Roblox เลยแล้วกันมันอาจจะอุบาทหน่อยแล้ว นี่แหละชื่อใน Roblox ผมแต่มันมีตัวเลขด้วยผมจำไม่ได้ผมเลยเอาแค่นี้ เอ้ย อาณาจักรรุ่งโรจน์ นี่มีออกซึ่ง ออกนี่เป็นเผ่าพันธุ์ที่แบบโคตรแข็งแกร่งนะบอกแค่นี้ นี่นี่ ประชากรออกมีคนสิบสิบสามคนราชาออกคือใครอยากรู้จริงๆ ไออาณาจักรเนี่ยชื่ออะไรวะ แบดอากระซู อะไรไม่รู้ ทำไมชื่อพวกเองอ่านยากอย่างวะ อานาโลอืมก็เท่ก็เท่อยู่อะ แล้วเนี่ยตรงที่จริงอะตรงนี้ผมตั้งใจทำเป็นกรุงศรีอยุธยา <laughs> มันเป็นกรุงศรีเลยตรงนี้ นี่อาณาจักรโช แล้วทำไมทำไมโชโชมันไปตรงนู้นนั่นน่ะ สงสัยไปเจริญไมตรีมั้ง แล้วนี่โชผม บาเลือดด้วยอายุสามสองปีแล้ว ดูดิมีลูกกี่คนยังยังไม่มีลูกนะเออ สังหารไปหนึ่งวู้สังหารแล้วเหรอ อาณาจักรมีเก้าคนโอ้ยก็ต้องเพิ่มคนให้หน่อย ที่จริงก็แอบลำลำเอียงอ่ะ เดี๋ยวถูกยึดไง ตอนนี้ก็ยังสงบสุขนะเดี๋ยวผมจะตัดไว้อีก มันถึงกี่ปีวะ อืมดูก่อน ตอนนี้ปีปีที่ยี่สิบเอ็ด สักอีกสี่สิบปีเราจะมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มาตอนนี้สี่สิบปีแล้วซึ่งมาดูการพัฒนาการเนี่ยโอ้โห อาณาจักร <laughs> ไม่ไม่กล้าอ่านเลย เสียงติดเหลืองมากเลยไม่กล้าอ่านมากเลย <laughs> ชื่อ เสียงติดเหลืองอะเนี่ย เอง อีดำเลื่อนอีดำเออชื่ออีดำตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เจริญรุ่งเรืองแล้วนะอืม แม่งตั้งทำไมวะแม่งเสียงติดเหลืองชิบหายดูนี่มีอะไรบ้างโอ้ลูกหกคนแล้วแป๊บเดียว อายุห้าสิบเก้าปีแก่มาเมือกแล้วตอนนี้ แกก็ยังฟิตบึงปัง ดูดิโอ้โหอาณาจักรโชนี่เจริญมากเลยนะมันใหญ่โคตรเลยอะ เฮ้ยตรงนี้เหมือน ออกออกจะลุกล้ำมาตรงนี้แล้ววะ ซึ่งไอ้กรุงศรีอยุธยาผมเป็นไงบ้าง โหแม่งสัตว์อย่างเยอะ สงสัยอาณาจักรนี้กินแต่เนื้อเนี่ยเฮ้ยมีอุกกาบาตตกอ่ะ มันตกตรงไหนเนี่ย น่าจะแถวออกปะไม่รู้ขี้เกียจไปดูอ่ะ ตอนนี้ถึงยุคไหนแล้วเนี่ยยุคอะไรเนี่ยขอดูก่อน ยุคแห่ง อะไรวะ ยุคแห่งความวุ่นวายไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเมียอาณาจักรออกเริ่มยึดกันแล้วเฮ้ย เอาวะออกเริ่มยึดกันแล้วซึ่ง อาณาจักรโชตอนนี้ก็เป็นโคตรมหาอำนาจเลยเพราะใหญ่ที่สุดแล้ว ที่จริงพระเจ้าก็แอบลำเอียง จะแพ้ไม่ได้ถ้าถ้าแพ้ก็คือ ฉันผิดหวังในตัวแกมาก สงครามโลกฮะอุ้ย เดี๋ยวเกิดสงครามโลกแล้วเหรอเอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อน ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้โดนยึดไปแล้วเอ้ย ใครมันส่งมายึดเนี่ย จากอาณาจักรอะไรเนี่ย ไม่ดาบมันก็ดีอยู่นะ ไม่ใช่ดาบมันใช้หอก ดูดิ โชว์ผม พัฒนาอะไรบ้างตอนนี้มีพายุทอร์นาโดมาด้วย พัฒนาอะไรบ้างเนี่ย ดูสิอืม ไม่มีอะไรเลยมีกิ่งไม้โง่ๆแล้วการทหารนี่ดีขึ้นไหมเนี่ย เราตัดไปดูฝั่งออกมั่งดีกว่า ฝั่งออกตอนนี้ก็ยังสงบสุขเหมือนเดิมนะ ก็ไม่ทำอะไรเลย <laughs> ตอนนี้ มันก็ประกาศสงครามกันอยู่แหละมันก็ยึดกันเองอยู่แต่ออกมันอันนั้นไงแข็งแกร่ง โคตรเจริญนะเอาทองตรงนี้หายไปไหนหมดวะเนี่ย เอ้ยทองมีตั้งเยอะยังเหลือยังเหลืออยู่แต่มันเหลือโคตรน้อยเลย หาอำนาจ ตอนนี้ตอนนี้โชว์ส่งคนไปยึดอาณาจักรเพื่อนบ้านแล้วชื่ออาณาจักรอะไรวะเนี่ย เดอะไอเดบี้ โคตรวุ่นวายตอนนี้กำลังจะตกเป็นเมืองขึ้นของใครวะคืออาณาจักร ชื่อแต่ละชื่ออ่านโคตรยาก อักเอ็มเพอร์อะไรไม่รู้อ่านอะไรไม่รู้ ตอนนี้โอ้มีมีไอไอนี่ใหญ่มากไอเนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้อาณาจักรอ่านโคตรยากมันส่งคนไปยึดมั่วเลย ซึ่งโชว์ต้องอันนั้นแล้วนะพัฒนาแล้วนะไม่งั้น โดนยึดแน่ ตอนนี้ก็ผ่านมาแบบ หกสิบเก้า ปีแล้วนะ ซึ่งมาดูพัฒนาการของ เอ่ออาณาจักรอื่นๆดีกว่า ซึ่งออกตอนนี้ก็ยึดกันมั่วเลย ไม่รู้ไม่รู้พัฒนาอะไรกันหรือยังนะ อืมราชาผู้ราชาไม่มีเกาะเต็มยศเลย อาณาจักรเนี่ยไออาณาจักรที่มันใหญ่สุดเนี่ย มันจะบริหารรอดไหมเนี่ย จอมช่อฉน โอ้โห กระดูกหักด้วย พิการ โอ้แล้วนี่อะไรเนี่ย เตี้ยมอต้อโอ้ แล้วเราโชว์โอ้โชว์มีดาบ ดาบไฟแล้วผมอืม อันนี้ผมเสกให้เองนะ <laughs> อันนี้ผมเสกให้เอง เพราะไม่งั้นมันจะตายก่อน อันที่จริงอาจจะตายไปตั้งนานแล้วแหละ เพราะตั้งตั้งแต่เปิดมาก็ใกล้ตายแล้ว แต่เพิ่มเลือดให้ ไป ตอนนี้ราชาผมน่าจะปกป้องตัวเองได้แล้ว เพราะมีดาบที่โหดกว่าอาณาจักรอื่นเลยด้วยซ้ำ ไม่ไม่ไม่อาณาจักร ไอสองอาณาจักรนี้ก็ตีกันจังเลยนี่ มันจะไม่ตีกันสักวันมันจะตายไหมนี่ โอ้ยเนาะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอาณาจักรเอ็มเรียมเหมือนจะเสียเปรียบมากเลยนะ เพราะ กำลังคนเยอะกว่า ซึ่งประชากรก็เยอะกว่าหลายๆอาณาจักรด้วยแหละ อืม ออกก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เพราะผมลำเอียง <laughs> นะเสกเหล็กให้หน่อยนะก็ได้ อืม ลำเอียงออกขึ้นไปหน่อย ตอนนี้ โชว์กำลังอาณาจักรโชว์กำลังยึดไออาณาจักรเพื่อนบ้านนะ อาจจะยึดได้แหละ น่าจะยึดได้แล้วมั้ง สองสองอาณาจักรนี้ก็ สงบสุข แล้วก็อาณาจักรนี้ด้วยที่ไม่กล้า <laughs> เหยียบว่าใครแล้วเพราะ โดนโชว์คุมกำเนิด ไม่สามารถขยายได้ แล้วนะอาณาจักรนี้มาจากไหนเนี่ย ไม่ก็มีไม่ใช่เหรอ อุ้ยเอาว่ะมา ยึดยึดคืนได้ว่ะ มีแผนจะรวบรวมแผนที่ <laughs> รวมรวมพื้นรวมกันเป็นหนึ่งนะ แต่เพื่อนบ้านไม่รวมด้วยดิ โคตรเจริญอ่ะเจริญรุ่งเรือง มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมบ้าง เฮ้ย เฮ้ย สังหารราชาด้วยว่ะ แต่ใกล้ตายแล้วเหมือนกัน ลูก เฮ้ย เลเวลเก้านึกว่าลูก ลูก ลูกเก้าคน แต่มีลูกแค่สามคนเอง อันนี้ ไม่ไม่ไม่ขยันปั๊มนะ ขยันนะอย่างเดียว ขยันยึดเพื่อนบ้าน เพิ่มเลือดให้หน่อย ต้องเพิ่มเลือดให้หน่อย อืม นี่นี่นี่ จะแพ้ไม่ได้ ถ้าแพ้คือความอับอายของ Worldbox บัฟให้ขนาดนี้แล้ว ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเอกฉันท์แล้วนะว่าใครใหญ่สุดที่นี่ โคตรใหญ่เลย เอ้ยเดี๋ยวเอา เอาแล้วทำไมเปลี่ยนเป็นดาบกิ่งไม้โง่ใช้ดาบไฟอยู่เนี่ยตอนแรก นะดาบไฟก็ดีแล้วทำไมเปลี่ยนเป็นกิ่งไม้โง่อายุร้อยห้า ห้าปีแล้ว ลูกไม่พัฒนาเลยไม่ฟิตปึงปังแล้วตอนนี้ ดูดิบ้านเมืองนี่พัฒนาอะไรบ้างมี บ่อน้ำอืมแค่แค่นั้นแหละ แต่เฮ้ยมีคนยักษ์ด้วยทำไมไอ้นี่มันตัวใหญ่ยังวะ อ้วน แล้วมันได้บัฟอันนี้ด้วยมีพลังโอ้ นี่มีรูปปั้นด้วย โอ้ และกรุงศรีอยุธยาผมไม่ได้ดูเลย มาอายุยืนยาวจังอะ หนึ่งร้อยสามปีแต่ ดูเหมือนเจริญโคตรช้าเลยนะ โอ้ โอ้ my god เจริญโคตรช้าเลย อันเนี้ย เฮ้ยต้องไปดูไอ้ข้างล่างก่อนข้างล่างไม่มีโอกาสขยายนะโดนคุมกำเนิด ออกอะออกไอไออาณาจักร บลัดออฟอันแอดอันแอด ก็ใหญ่สุดในนี้นะ ดูเหมือนจะตีกับกรุงศรีผมด้วย กรุงศรีผมไม่พัฒนาอะไรเลยตอนนี้ โอ้ บับมาเต็มเต็ม ไม่ชนะไม่รู้จะว่าไงแล้ว อยู่ดีก็เกิดไฟป่า โอ้ไม่วะ ไม่ไม่ไม่โอ้โห ไม่เจียม จู่ๆก็เกิดไฟป่า เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไรขึ้นกี่นี้ ไม่นะ ไม่ จะบอกว่าตายอ่ะ เออตาย ไม่เป็นไรอ่ะอย่างน้อยก็มีลูกหลานมาสืบทอดต่อ โหโคตรใหญ่โอ้ไม่นะ โชว์ผมแตก โอ้บัฟมายังมาอย่างดีแต่ตาย ก็ต้องขอจบ เก็บเกม Worldbox เพียงเท่านี้นะซึ่งถามว่าทำไมถึงตัดจบ เพราะไอ้สงครามเมื่อกี้มันล่อผมค้างเลย ก็ ถึงถึงเวลาพอสมควรแล้วนะก็ ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนไป อืมเลือกใช้อะไรดีทรมาน อ่ะเฮ้ย กินนี้หน่อย ก่อนไปอันนี้ก่อนไป เรียบร้อยตายเลย